อ๋อก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Toeygollics นะ วันนี้เราอยู่ในเกม อ่า Call of Duty นะครับ Warzone สองจุดศูนย์ นะทุกคน เออ ตอนนี้เรา กำลังหาคนแบบกดติดตามอยู่นะทุกคนครับ เออ ใครแบบหลงผิดเข้ามาหรือว่าแบบกดผิดกดมาดูอะไรผม ผมแบบดูผมอะไรเงี้ย เออ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะ
U A V in this sector.
มีตัวปะเนี่ย ไม่น่ามีของอะไรแล้วนะ ใครที่หลงผิดเข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะ หาคนติดตามอยู่นะทุกคน เออ ตอนนี้เป็นวัยรุ่น หาคนติดตามนะ <laughs> ถ้าทุกคนดูผม ผมก็พร้อมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเจอตัว
Gas is moving.
เอ้า ไหนอะ
Black
ตาย เฮ้ย เกือบไม่รอด
Hostile U A V in the area.
นึกว่าแยกคู่ได้นะ
Heads up, Ultra. The F B S A's identified unsanctioned soup activity in the area.
ไม่น่ามีอะไร นะ
All Ultra, no soup activity detected at this time.
โอเค เราต้องแบบอยู่ในวงสุดท้ายนะทุกคน มีตัวเหรอ เฮ้ย ตาย หมดเรื่องวะ เฮ้ย ยู เอ วี เมื่อกี้มัน ผมไม่กล้าไปเลยอะทุกคน ไม่กล้าไป ข้างบนปะ
Heads up, Ultra. Intel's reporting unsanctioned soup activity in the area.
ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย ไม่เจอตัวเหรอ
Enemy dropping into the A O.
ได้อยู่นะปืนเนี่ยทุก คน
I need high cal rounds.
เฮ้ย อะไรอะ ระเบิดเหรอ เฮ้ย เกือบตาย
Hostile U A V active. Hostile U A V in this sector.
ระเบิดหรือ อะไรอะ
All Ultra, rogue soup is down. Solid work.
เฮ้ย เพื่อนล้ม มีตัวเหรอ
Hostile mortar strike in the area.
ช่วยเพื่อนก่อน นะครับ
All Ultra, be advised, V enhanced operators in the area. Engage with caution.
ใจเย็นนะทุกคน ลองยัดดูดิปะ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ultra One, we're tracking a V-enhanced operator near your location.
มีตัวนะ
Stay sharp.
มีตัว
Drop point marked. X P boost inbound.
มีตัวมา เข้าไปแล้ว นี่เห รอฮะ
One, we're not seeing any rogue supes in the area.
เก่งนะเก่งหนา
You're clear for now.
<coughs> โดนไปดิ
Ultra One, all rogue supes have exited the A O. You're clear to proceed.
โอเค ขอซื้อปืนหลักก่อนนะ แล้วขอซื้อลูกซองก่อนนะครับทุกคน โอเค โอ้โห ไม่มีใครชนะผมได้ละ ผมบอกเลยแค่นี้แหละทุกคน
Ultra One, V-enhanced operators are no longer in the area.
เฮ้ย
All Ultra, be advised, enhanced operators in the area. Engage with caution. All Ultra, no supe activity detected at this time.
ตาย เฮ้ย ใจเย็นนะ ตึงจัดเลย
Hostile U A V active.
อยู่ไหนอะ
Ultra One, we're not seeing any rogue supes in the area. You're clear for now.
อยู่ไหนวะทุกคน
Your squad mate was broken. They are no longer with us.
All Ultra, no unsanctioned supe activity detected at this time.
อันตรายมากเลยนะผมว่า
Ultra One, we're tracking a V-enhanced operator near your location. Stay sharp.
เฮ้ย เฮ้ย เข้าบ้าน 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 ไม่ไหว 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 ไม่งั้นโดน ไม่งั้นโดน ไม่งั้นโดนเพื่อน นี่ไง หากระสุนลูกซองอยู่นะ เมื่อกี้จะซื้อกระสุนลูกซองนะทุกคน <coughs> ไม่ไหวนะถ้าแบบเนี้ย <coughs> เฮ้ย เฮ้ย
Got gas moving in.
ไม่มีกระสุนลูกซองเลยวะ โอเค มีตัวว่ะ เพื่อนเราอยู่ข้างบนเหรอ ขึ้นไงอะ ขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่านะทุก คน
Move to the safe zone.
เออปลอดภัยกว่านะผมว่า อยู่ข้างล่างแม่งโดนบุกนะเมื่อกี้ เออ ไม่ไหวนะครับ เออ เล่นข้างบนผมว่าโอเคกว่านะ ไม่มีใครชนะผมได้ ผมบอกเลยลูกซองอ่ะ เพื่อนไปกันหมดแล้วนะ
Enemy safes holding high-value equipment have been located. Secure all contents.
ลุยลุยลุยเพื่อน โอ้โห เพื่อนเป็นงานจัดเลยนะ ตอนนี้ผมโคตรดี ผมโคตรโชคดีอ่ะ <coughs> เพราะว่าเจอแต่แบบแต่ละตากว่าจะได้แต่ละคลิปแล้วทุกคน แบบเจอแต่คนไม่เป็นงานนะ ส่วนมากต้องระวังพวกหลังคาด้วยนะทุกคน ไม่งั้นก็อันตรายนะครับ เฮ้ย มีตัวเหรอ อยู่ไหนเพื่อน เฮ้ย มีตัว มีตัว เจอละ เฮ้ย อื้อหือ
Enemy U A V active. Gas is closing. Get to the new safe zone. Fire sale active.
มีหรือเปล่าวะ
Buy station prices have been reduced.
อันตรายอ่ะ ไปดีกว่านะ แถวนี้น่าจะดีกว่านะทุกคน เมื่อกี้มันยิงเราทางไหนอะทุกคน เออ ยังไม่เห็นเลยนะ ไหนอะเพื่อน โอ้โห เยอะจัด เยอะจัดเลย เยอะจัดเลย <coughs> เยอะจริง เฮ้ย เกาะพอมีอยู่นะ
Fire sale's over. Adjusting prices.
ไปไหนละ โดน เจ็บ เจ็บ เราอะเจ็บ โอ้โห
Gas is closing in. Advise you move to the safe zone now.
เพื่อนเล่นสไนกันนะ ไป ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่านะ
U A V overhead.
เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ได้เกาะอยู่นะครับ
Contract was compromised.
โอ้โหเต็มเลยทุกคน
Stand down.
มาทางนี้ดีกว่าเพื่อน เชื่อเรา มาทางนี้ดีกว่า <coughs> ตรงนั้นเต็มเลย แม่งมาเป็นตีเลย รีบดีกว่านะครับ
Ultra One, we're tracking a rogue supe near your location. Engage at your discretion.
มีตัวนะ เพื่อนโดนแล้วหนึ่ง
The fighting is over. Now it's a ghost town.
ตึงอะไรอย่างนี้เนี่ย
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
เพื่อนตายหนึ่งนะครับ
Your squad mate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. You've got a loadout drop inbound.
โห หมดตี้ครับทุกคน
You're the last one on your squad.
หมดตี้ แล้วเราอยู่คน เดียว โอ้โห
Finish the job.
ทุกคน
Your squad mate lost the fight.
จะไหวไหมเนี่ยผม
Now they return to base.
ไม่รู้แหละ ใครมาก็โดนนะอะ ลูกซองอะ อย่างน้อยผมก็ไม่แพ้ใครละอะ เฮ้ย เพื่อนก็มาตายอีก
Ultra One, all rogue supes have exited the A O.
จะรอด ไหมครับเนี่ ย
You're clear to proceed.
You're losing ground.
เอ่อ วงบีบไปตรงนี้เหรอ โอเค รีบไปดีกว่านะทุกคน
Ultra One, V-enhanced operators are no longer in the area.
วงบีบแล้วนะ ครับ
Ultra One, the F B S A is tracking a rogue supe near your location.
ผมกลัวจะมีตัวมา ดิ
You'll need some heavy firepower to take them down.
เจอแล้วหนึ่งนะ เจ็บนะ
Actual to Ultra One, supe's active near your position. Prep for contact. All Ultra, no supe activity detected at this time.
จะเข้าวงได้ไงเนี่ย ต้องฝั่งนี้เหรอ โอ้ รู้สึกว่าจะมีเต็มเลยนะ บนหัวเรา
Heads up, Ultra, the F B S A's identified unsanctioned supe activity in the area.
ผมต้องอยู่แถวนี้เหรอทุกคน ใครยิงอ่ะ
Heads up, Ultra, Intel's reporting unsanctioned supe activity in the area.
เจ็บนะ อันตราย ไปดีกว่า <coughs> เฮ้ย ฝั่งนี้น่าจะโอเคนะ
Gas is inbound. Marking new safe zone.
มีตัวมาก็ใส่ แค่นั้นเองทุกคน
Ultra One, we're not seeing any rogue supes in the area.
ไม่ ยากนะ ตอนนี้เราอยู่ ในอันดับสิบสี่นะทุกคน
You're clear for now.
เฮ้ย ตึงจังเล
Rogue Soup is E K I A.
ย
Good work down there.
วงบีบไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนครับ ต้องรีบมูฟไปนะ โดน ตาย หมดตีนะ
Hostile dropping into the
ตาย
Watch the skies.
Be enhanced operator E K I A.
ตาย
Only ten are left.
ตาย ไหนอะไหนอะ โดดน้ำโดดน้ำเอ้ยจะตายโอ้โหทุกคนครับ
Ultra One, kill confirmed. Soup eliminated.
โอ้โหโอเคนะครับทุกคนก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝาก
Less than five are still standing.
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับยื้อไปยื้อไว้ได้เพียงเท่านี้ทุกคนครับเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Next time, we take the win.